สอง ยังมีกำลังน้ำค่ะ แบบนี้ทุกต้น งามอยู่ค่ะ พื้นที่กันโหดจากตรงกันเลยบ้านแจกหนึ่งปกติผักสลัดชนิดนี้แตกเหงาใหญ่ค่ะอ่อนใหญ่
สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่องเช่นเคยค่ะ หลังห่างหายไปมื้อนึงเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ สาวหม่องกะติดภารกิจค่ะมื้อนี้กะไปทำบุญค่ะ สาวหม่องก็ได้ลงคลิปไปแล้วแล้วเนาะ ฉลองโบสถ์ใหม่ปิดทองฝังลูกนิมิตพี่น้องสาวหม่องกะไปร่วมงานนำเพิ่นนำค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพาไปเก็บผักไปกินเลี้ยงปีใหม่ยามมื้อแลงค่ะข้าวดาวค่ะ ฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะ พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเก็บผักดานพุนค่ะปะไปเก็บผักกันเลยค่ะก่อนสิไปเก็บผักก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์สาวหม่องนำเด้อพี่น้อง ปะไปเก็บผักนำกันค่ะ ป้าไปเก็บผักแตงกับบักทั่วก็หดแล้วเด้อค่ะ หดน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ผักนี้บ่บากใส่อันนั้นดอกมั้งนี่ ผักกวางตุ้ง มันสออยู่เด้อพี่น้องเดี๋ยวจะหาให้เบิ่ง นะ เก็บอันเฉพาะเป็นดอกค่ะอันไหนบ่เป็นดอกเราก็จงไว้ก่อน ถ้าถ้าบ่เก็บไปเดี๋ยวเพลียลงค่ะเพลียเริ่มลงเลยเด้อพี่น้องนี่ เพลียเริ่มหลายแล้วค่ะ ต้องเอาไปล้างอย่างดี อากาศมันร้อนค่ะ หนาวสามสี่มื้อก็เป็นอากาศร้อนอยู่คือเก่า ผักบ่ค่อยงามค่ะปีนี้บ่คือปีกายปีกายนี่ หนาวตลอดค่ะหนาวสม่ำเสมอ ช่วงนี้ก็ช่วงบ่ายสี่โมงครึ่งแล้วพี่น้อง สี่โมงครึ่งสี่โมงกว่าๆแต่ว่าแดดก็ยังแห้งอยู่ค่ะ เก็บเอาไว้ถ้าพัด แมงเริ่มลงอีกแล้วค่ะพี่น้อง บงเริ่มลง ผักก็แก้ไว้ค่ะ แก้ไว้ดอกเหงาค่ะ แต่ว่าก็ยังอ่อนอยู่ บ่ได้เก็บสองสามมือผักเริ่มแก้เอาแก้เอา งามๆเลยพี่น้องต้นต้นซอย่างดีเลยค่ะต้นอ้วนๆซอดีคักคุณนะ เบื้องผักงามอีหลีพี่น้องเบื้อง ผักต้นฉ่ำๆเลยค่ะนี่ ต้นฉ่ำงามคัก นี่ซ้ำนี่กำลังงามเลยค่ะ ถ้าแบบนี้ทุกต้นถือว่าดีค่ะงามนี่ สุดยอดค่ะคุณนะเบื้องต้นนะพี่น้อง ดอกเพิ่นผัดนี่แซ่บหวาน เดี๋ยวเงานี่ให้เพิ่น เป็นดอกออกมาก่อนเป็นดอกบานจักหน่อยก่อนค่ะ เงาเดียวแต่ว่าแตกออกหลายช่อ คุณนะย่างหลายการเลย ไปบัดนี้ไปเบิ้งผักสลัดค่ะพี่น้อง ไปดูผักสลัดกัน เก็บผักสลัดไปกินกับ ลูกชิ้น สมองต้องไปยืนอยู่ฟังพุ่น เดี๋ยวไปเก็บผักสลัดอันนี้ก่อน ผักกาดแก้ว นี่กำลังงามเลยค่ะผักกาดแก้ว เดี๋ยวเก็บเลดโอกก่อน เลือกหาต้นใหญ่ๆ ปลูกบ่ค่อยเป็นปานใดค่ะผักกาดอันนี้มี น้อยๆไหนหนึ่งได้พี่น้อง บ่ค่อยหลายเม็ดค่ะ ปลูกบ่ค่อยหลายเม็ดปานใด เท่าเงาได้ละเงา ส่วนมากเงาเพิ่นสิบ่ค่อยใหญ่ปานใด จะมีกระเพาะกินแล้วมั้ง สองหนึ่งบ่หลายไหนค่ะนี่ สองหนึ่งน้อยๆไหน นี่แต่ว่าก็งามอยู่ค่ะคุณน่ะ ผักกาดเลดโอกแต่ก็บ่ค่อยออกแดงปานใดค่ะออกเขียวๆ ต้องเลือกหาต้นที่มันแตกเงาดีๆที่มันแย่ๆเข้า ให้เพิ่นห่างๆไว้ค่ะ เพิ่งหดน้ำไปว่างหันขี้ตมเละตุ่มเปะอยู่พี่น้อง ต้นนี้ต้นน้อยๆเดี๋ยวสาวหมองก็สิแต้มไว้แถวนี้ล่ะ นี่ค่ะลกออกให้ต้นน้อยเพิ่นใหญ่สาวหม่องบ่ได้หยอดเม็ดเม็ดมันนิดเดียว เม็ดน้อยๆฝอยๆนะคะ ก็เลยหว่านไว้เป็นจุ่มไผจุ่มมันเลย แต่น้อยๆสาวหม่องก็บ่ได้แต้มเอา ก็เลยได้ส่ำนี้ค่ะ คุณน่ะแต่ก็ถือว่างามอยู่ค่ะ เดี๋ยวบัดนี้มาเบิ่งผักกาดแก้วเด้อค่ะพี่น้อง เอาเงา ไหนเนาะ เงานี่แหละ บ่ค่อยเห็นเงาค่ะว่านว่านทีโพด อืม แน่นแน่นปึกเลยค่ะ ลกออกให้เพิ่นห่างๆจักหน่อยก่อน เพื่อเพิ่นสิได้เป็นต้นใหญ่ๆ หดน้ำบ่ค่อยอยากซึม อืมอันเบียร์น้อยๆก็ยังมีค่ะ เอาไปแต้มไหม เสียงเพิ่นเฮ็ดบุญตัวค่ะ เพิ่นเฮ็ดบุญที่สาวหม่องไปอันนั้นล่ะ ไปปิดท้องฝังลูกนิมิตนั่นล่ะ เจ็ดมือเจ็ดคืน อืม เดี๋ยวต้องเอาไปล้างอีกเทื่อนึงค่ะ กรอบกรอบพี่น้องนั่นสูตรน้อยเดียวก็หักเปาะ ใบกรอบคักคุณนะ เดี๋ยวมาเพิ่งเงานี่ค่ะ หดน้ำไม่ไหมเพิ่นก็สิเป็นขี้ตมในจักน้อย สาวหม่องจกโกยขี้ตมเลยล่ะติดมือ ลกออกให้น้ำเพิ่นระบายได้ง่ายๆก่อน แย่กันโพด นี่เงานี่ก็พอนั่นแล้วพี่น้อง โอ้ยเต็มกระคู่แล้วค่ะ ทั้งผักทั้งเลดโอก เดี๋ยวมาเบิ้งผักสลัดหยองก่อน มันพอเก็บหรือยัง เพิ่นที่กันโพดค่ะเพิ่นก็เลยบ่แตกเหงาปกติผักสลัดชนิดนี้แตกเหงาใหญ่ค่ะกอใหญ่ ใบหยอง แต่สมองก็ว่านเอาเลย เพิ่นก็เลยแหย่กัน ลกไปพอกินเบิดค่ะลกหลายกินบ่เบิด อืม อันนั้นบรอกโคลีเด้อค่ะพี่น้อง บรอกโคลีกำลังสิงามค่ะ แต่บ่ทันได้ต้นใหญ่ดอก สาวหม่องเพิ่งแต้มไปวังบ่ดน บรรยากาศเถียงนา ช่วง ช่วงนี้เป็นช่วงแดดลมลมตกค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง อากาศร้อนหลายผักก็บ่งามปานใด ถ้าปีใดอากาศหนาวๆนี่ผักสิงามคักกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกเอาตั้งแต่ต้นงามๆ ต้องเด็ดขี้ดินออกหน่อยนึง บางต้นก็น้อย บางต้นก็ใหญ่ค่ะ เพราะว่าปลูกเบียดกัน ปลูกที่แห้ง กล้องไม่อยากโฟกัส โฟกัสตั้งแต่อันต่ำๆ อันไหนบ่งามก็บ่ต้องเอาเด้อค่ะพี่น้อง ปล่อยให้เป็นฝุ่นอยู่นี่ละค่ะ อืม ผักสลัดสวยๆเลยค่ะ คุณนะ ไป บัดนี้เราข้ามเอาไปใส่กระคุ ปลูกผักแบบนี้มีความสุขแล้วค่ะ มีความสุขสุดๆเลย โอ้ ได้เจ้าไปเบิดเนาะนี่ หลายๆค่ะ คุณนะ ขี้ตมก็ติดมือทำหม่องเต็มอยู่ เดี๋ยวค่อยเฮาไปเลือกเอาใบบ่งามออกอยู่บ้าน อันนี้เฮาเก็บพอขาวๆก่อน ปลูกได้แบบนี้มีความสุขสุดๆค่ะเฮาปลูกเองกินเอง ผักอันนี้บ่ต้องฉีดยาเลยเด้อค่ะเพราะว่าบ่ค่อย บ่ค่อยมีแมงศัตรูพืชรบกวนดอกค่ะนี่สมองบ่ได้ฉีดยาอหย่างเลยค่ะปล่อยธรรมชาติเลยพี่น้องเพราะว่าแมงบ่กัดเลยผักกาดชนิดนี้ บ่มีแมงศัตรูพืชมากวนเลยค่ะ อือ โอ้ยพี่น้อง เอาปลาคุมาก่อนค่ะ โอ้ต่ำกล้องที่หล่นลมบ้างหัน หลายแฮงจักอีหยังแน่ เอาไปล้างอยู่บ้านค่ะ เอาหยัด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 ไปก่อน เอาไปล้างอยู่บ้านเท่เดียว อึ๊บอึ๊บ คุณน่ะ รวมผักสลัดผักรวมมิตรเลยค่ะ หลากหลายสุดๆค่ะ นี่ละค่ะพี่น้องผักของเฮาที่เฮาได้มา วันนี้สมองก็ได้ได้เมียบ้านแล้วเด้อค่ะ ก็สิกลับบ้านแล้ว นี่ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพอคร่าวๆเนาะค่ะ กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็บรรยากาศเก็บผักบ้านสาวหม่อง บรรยากาศแปลงผักกำลังสวยเลยค่ะยามมื้อแลงเขียวชอุ่มดีค่ะหลังจากใส่ฝุ่นขี้หมูไป ขอบพระคุณทุกการรับชมทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องคลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ